ดีค่ะ คุณยายคูณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายคูณเนาะค่ะได้ยินว่าคุณยายคูณนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผีค่ะท่านผู้ชมผีก็เป็นผีญาตินี่บ่คุณยาย
น้องของเจ๊ตาย
โอ้น้องสาวบ่ค่ะ
น้องสาว
ค่ะฝันจั่งใดคุณยายเว้าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ก็ฝันว่าเพิ่นเอาผัวเพิ่นคืนนะผัวเก่าค่ะ ผัวเพิ่นตายแล้วค่ะเพิ่นมาเอาคืนอีก
อืม
แต่ว่าผัวเพิ่นก็ตายเลยนะเพิ่นก็ตาย
ตอนมีชีวิตอยู่นั่นเพิ่นปะผัวเพิ่นผู้นี้
เออป้าผัวเพิ่นนี่
ไปเอาผู้ใหม่
เออเพิ่นก็เอาผู้ใหม่
บัดนี้เพิ่นก็ไปเสียชีวิต
ผู้ชายก็เอาผู้ใหม่ไม่ยิ่งก็เอาผู้ใหม่นะ
ค่ะอ๋อค่ะ
เฮ้ยแล้วป่วยตาย น้องสาวของ
บัดนี้
บัดนี้ก็ฝันขึ้นเห็นเพิ่น มาคืนหากันลูกสองคน
อืม
เลยลูกสองคน
โอ้ ลูกสองคนลูกผู้ชายหมด
แต่ว่าผัวเพิ่นตายบ่
ผัวเพิ่นก็ตายคือกัน
เมียก็ตาย
ไปเอากันคืน
อืม ฝันว่าเป็นผีแล้วไปเอากันคืน
ก็จะว่าจังไรเนาะศูนย์คือกันเลยเนาะ
ค่ะ
ของคนตาย
ค่ะ
เพิ่นเสียโดนแล้วบ่คุณยาย
เสียโดนแล้ว
ก็แปลกเนาะค่ะเนาะ
อืม
ตายไปแล้วมาฝันเห็นว่าโง่หาผัวเก่า
อืมคืน เออห้องหาบ่เก่าห้องหาเมียเก่า
ผัดไปมีลูกกันอีกในความฝันนั่น
เออไปมีลูกใหม่อีกสองคนไม่เป็นภาษา
ใหญ่ปานใดคุณยายเด็กน้อย
นิดหน่อยก็ไม่หน่อยเนาะ3 ขวบ4 ขวบ
อืม3-4ขวบ
อืม
เป็นผู้ชายทั้งสอง
ผู้ชายทั้งสอง
ในความฝันคุณยายนั่นได้เว้าหยังกับเพิ่นอยู่บ่คะ
ได้บอกอยู่
บอกว่าจังไหนคุณแม่
บอกว่าจังไหนเขาว่า เพิ่นเอาเมียเพิ่นเอาเมียแต่เออเพิ่นว่าเพิ่นเอาเมียบันเหียงเพิ่นว่า เมียอยู่บันเหียงเพิ่นมาขึ้นหาเมียเก่า
ค่ะ
ก็เลยลูกสองคน
อืม
น้องสาวได้เว้ากับคุณยายบ่คะ
ได้บอกอยู่
เว้าหยังกันคุณยาย
ว่า บ่ได้บอกอิหยังดอกว่าแต่ว่า ลูกมึงมันทั้งสองนี่บ่นี่เออเพิ่นว่าลูกของมันสองเพิ่นน่ะ
อื
เป็นคนสาย
ม ค่ะ เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่คุณยายตั้งแต่เพิ่นเสียไปนี่
กันเลยเห็นเลย
เห็นอยู่เรื่อย
มันอยู่เรื่อยว่ามัน
แต่ว่ารอบนี้ฝันคักแม่นบ่คุณยาย
ตอนมีฟันคักว่าเพิ่นขึ้นกันกับผัวเก่า
อืม
ขึ้นนี่นี่
ค่ะ
ชี้แจงเลยนะคนนอนตื่นขึ้นมาแจ้งกว้าง
ค่ะ
ค่ะฝันเมื่อไรคุณยาย
ทั้งมึงเสาเออ ฟังคืนนี่วังที่แจ้งนี่
ฝันก่อนสิแก่เนาะ
อ๋อ
ก่อนที่แจ้งนี่นะ
อืม
ค่ะ
ก็ฟัน
ก็ฝันมื้อนี้ล่ะเนาะคุณยายเนาะวังขอนสิแจ้งนี่ล่ะ
เออฟันมันนี่แหละ อืม
บัดนี้คุณยายไปจั่งใดมาจั่งใดได้ไปพ้อเพิ่นในความฝัน
บ่ฮู้ยกไปจังไหนมาจังไหนก็ว่าอยู่บ้านพุ่นละก่อน อยู่บ้านก่อน
ค่ะแต่ว่าพ่อเพิ่นอ
อืมอยู่บ้านเก่า
บ้านเก่าเออพ่อเพิ่นอยู่พุ่นล่ะ
ยู่หม่องใดบัดนี้
พ่อเพิ่นอยู่เรือน
อยู่เฮือนเก่าบ่
เอออยู่เฮือนเจ้าหลังเก่านะเจ้าว่าเฮือนสามหลัง เฮือนจะพอกับปุ๊กว่าสามหลัง
อ๋อฝันเห็นบ้านเก่า
อืมหลังเก่าบัดนี้ก็
น้องสาวก็อยู่หั้นล่ะ
อืม
กับลูกกับผัวเพิ่น
แม่นดูเฮือน สามหลังหั่นล่ะ คนสองคน
บ้านนี่ก็เป็นบ้านของพ่อของคุณยาย
อืม
บ้านแต่อยู่แต่กี้แม่นบ่คุณยาย
อืมมันจะอยู่สติดังเดิม
บ้านเลขที่เท่าใดคุณยาย
มันเคยบ่ฮู้
จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
อืมจำบ่ได้
อายุน้องสาวเด้คุณยาย
มันอยู่ลูกสาวบ่
ค่ะ
อืมคันแม่นยังก็60กว่าละ
ตอนเพิ่นเสียเด้คุณยาย
อืม
ตอนบ่เสียหัน48
ตอนเพิ่นเสีย
48
อืม
48ปีเนาะค่ะเนาะ
อืม
แต่ว่าก็แปลกเด้ผีกับผีนี่
อืม
ผีกับผีเอากันเนาะ
อืม
ลบไปเอากันมีลูกพร้อม
อืม
คุณยายเคยฝันเห็นเพิ่นเรื่อยบ่
ตอนเหลืออยู่เขาบ่เคยฝันว่าเพิ่นคืนผัว
อืมค่ะ
มาฝันคืนนี่
ว่าคืนหากัน
อืมว่าคืนหากัน ว่าเพิ่นเอาเมียอยู่บ้านเฮียงเพิ่นบ่คืนหาเมียกัน
อืม
มาถึงสองคน
หรือว่าคืนนี่สิ ให้คุณยายแปลเป็นตัวเลขตีเป็นตัวใด
ฮะ
สิตีเป็นตัวใดเป็นตัวเลข
บ่ฮู้คือกันนะก็
ผัว แบบว่าผัวกับเมียคืนหากันเนาะ
อืม
ค่ะ มีลูกนี่ก็เป็นปริศนาแล้วล่ะเนาะลูกสองเนาะเป็น
ค่ะ ค่ะ
อืมลูกสอง
ผู้ชายทั้งสองเลย
อืมลูกชายทั้งสอง
แต่ว่าลูกนี่ก็ให้ว่าเป็นลูกผีล่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
คุณยายเนาะเพราะว่า
คนลูกคือ
ลูกสองคนเนาะ
ค่ะ
ลูกสองคน
แม่นถ้าแม่นให้คุณยายตีตัวเลขในใจในฝันของคุณยายนี่คุณยายมักตัวใดคะงวดนี้
คุณนายบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
คือมักศูนย์แล้ว
ศูนย์หยัง
ของ102อ่ะ
โอ้ 0102
01
อืม
สามโตวก็120 102 จังซี่บ่
อืมบ่เรือนสามหลังอะไรบ่
อ๋อ
เรือนสามหลังมันเป็นจังไดบ่เป็นหาบ่
เงิน 53
เพื่อน
หาสามแล้ว
สิบ่คุณ
อื
เนาะ
ค่ะค่ะ
เรือนสามหลังก็เป็นหาสาม
มค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้เด็กสามโตเลยแล้ว
ค่ะ
โอ้
เพิ่นให้ได้สามโตเนาะ
อืม ลูกสามโต
สองโตสามโตหาสาม
อืม ต้องหาสามเนาะ เรือนสามหลังสามหลัง
253
ค่ะ
บัดนี้ก็คนเอ็ด
ค่ะ
สี่คนก็ข่อยเลย
ค่ะ
ตัวเลขคุณยายมักก็คือ102 0102กับ 253
อืม 01 02 อืม
ค่ะพอ
ก็หาแล้วสองเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังถ้าเบิ่งมันสิอะไรเด้อมันหอมสิออกมันมีฟันอยู่บ่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจังไดกะคุณยายเขียนเสียงเบิ่งเนี่ยเนาะ
<laughs> อืมคือเขียนเทียงมึงมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ตัวเลขที่คุณยายให้มานี่คุณยายมักตัวใดแรงมักส่วนตัวแม่นค่ะ
ข่อยบ่ มัก3 0ละ301
มัก
มัก
301
301
302
301ค่ะ
เพราะว่าเรือนสามหลัง
อืม เปิดข้ามโก
301
โอ้ค่ะค่ะค่ะ เลขของคุณยายก็สิหลายตัวแหน่ก็ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาคัดเอาเนาะมักตัวใดก็เล่นตัวนั้นเนาะคุณยายเนาะ
อืม มักแล้วก็เอาโลดเด้อมักอะไร
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเว้านำความฝันมันก็ตีไปได้หลายแบบเนาะ
อืม
ค่ะแต่ว่าที่เน้นๆเลยก็คือ
เพราะว่าจะให้เขาฟันนะเพราะว่าซื้อเลยบ่ซื้อ
301เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาฟันลงกูขึ้นอยู่จังได๋ก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยเอามาซื้อบ่
อืม
แม่นบ่เขามาฟันขึ้นน่ะ
ค่ะค่ะ
ขึ้นมานั่นก็บ่ฟันดอก
ค่ะความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
บ่มี
ค่ะขอบคุณคุณยายหลายๆนี่ค่ะ
อืม
ที่มาแบ่งปันความฝันแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมของเฮาเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณค่
ะค่ะ
ะ
ะ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายคูณหรือว่าคุณแม่คูณเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ102
ขอบคุณ
253 01 02 301ค่ะท่านผู้ชมอายุน้องสาวก็คือ48ปีเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16พฤษภาคมค่ะ2567ค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณยายคูณนี่เพิ่นฝันเห็นน้องสาวค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ คืนหากันกับผัวเนาะค่ะเนาะทั้งสองคนก็ได้เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม คืนหากันกลับมาเอากันคือเก่าอยู่นำกันจนมีลูกสองคนค่ะท่านผู้ชมเป็นผู้ชาย อายุของลูกทั้งสองคนน่ะก็ประมาณ2-3ขวบคุณยายเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะก็เลยตีเป็นตัวเลข102แล้วก็253 01 02 301เนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณยายคูณค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ